สวัสดีครับผมตุลนะครับช่อง Tarot with Tul นะครับผมวันนี้จะเป็นการมาทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับประจำเดือนสิงหาคม 2568 นะครับโดยวันนี้จะเป็นการมาทำนายให้กับชาวพุธกลางคืนนะครับคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนสวัสดีชาวพุธกลางคืนทุกท่านด้วยนะครับ หมอตุลนะครับได้แบ่งการทำนายออกเป็น3ช่วงนะครับความรักคนมีคู่ความรักคนมีคนคุยและความรักคนโสดนะครับ ถ้าท่านใดที่อยากจะดูในช่วงไหนสามารถกดเข้าไปในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับหมอตุลได้ทำ time stamp เอาไว้ให้แล้วนะครับผม แล้วก็ก่อนที่จะทำนายดวงนะครับหมอตุลขอแสดงทัศนคติเกี่ยวกับความรักของหมอตุลไว้ก่อนนะครับ ความรักนะครับจะเกิดขึ้นได้นะครับก็ต่อเมื่อเรายอมรับในความแตกต่างซึ่งกันและกันของคนรักให้ได้ก่อนนะครับคนเรานั้นนะครับเกิดมาก็แตกต่างกันแล้วนะครับโดยเฉพาะเพศชายกับเพศหญิงนะครับเพศชายเกิดมาก็จะมีร่างกายที่แข็งแรงบึกบึนนะครับฮอร์โมนในร่างกายก็เป็นฮอร์โมนเพศชายนะครับเพื่อจะได้เอาไว้ออกไปหาอาหารนะครับล่าสัตว์จากคนสมัยโบราณนะครับ ส่วนเพศหญิงนะครับก็จะมีร่างกายที่อ่อนนุ่มนะครับฮอร์โมนในร่างกายก็จะเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะครับเพื่อจะได้เอาไว้ดูแลให้ความอบอุ่นแก่ลูกหลานนะครับ เกิดมาก็แตกต่างกันประสบการณ์ความรู้ก็แตกต่างกันนะครับดังนั้นข้อดีกับข้อเสียก็แตกต่างกันเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่จะต้องยอมรับซึ่งกันและกันให้ได้ต่อมาก็คือเรื่องข้อเสียเนี่ยแหละครับผมความรักที่ดีนะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเรายังไม่ได้เปิดข้อเสียของกันและกันออกมาก่อนนะครับ และหลังจากที่ยอมรับในตัวตนนะครับยอมรับในข้อเสียแล้วจากนั้นนะครับเราก็มาหาจุดตรงกลางร่วมกันนะครับ เปรียบเหมือนกับสีนะครับบางคนเป็นสีแดงบางคนเป็นสีเหลืองจับมารวมกันกลายเป็นสีชมพูนะครับ มันก็จะมี การหาจุดตรงกลางร่วมกันหรือว่าการเติบโตไปด้วยกันนะครับหรือที่เรียกกันว่าการเติบโตทางจิตวิญญาณร่วมกันนั่นเองครับ ถ้าทางพุทธศาสนาก็เรียกว่าศีลที่เสมอกันหรือทางสายกลางนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มทำนายดวงกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเอาดวงความรักคนมีคู่ก่อนเลยนะครับสำหรับชาวพุธกลางคืนในเดือนสิงหาคมนี้นะครับขอดวงความรักนะครับ ของ <coughs> คนมีคู่นะครับชาวพุธกลางคืน ในเดือน สิงหาคมนี้ด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ขอดวงความรักนะครับ สำหรับนะครับคนมีคู่นะครับ สำหรับดวงความรักนะครับโอ้โหเปิดเดือนมานะครับสำหรับชาวพุธกลางคืนนะในเดือนสิงหาคมนะครับพลังงานที่ส่งมาให้คุณและคู่ของคุณเนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีนะครับมีพลังงานแห่งการมีปากมีเสียงกันค่อนข้างจะรุนแรงเลยนะช่วงต้นเดือนนี้คุณจะต้องระวังให้จงหนักเลยนะครับจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่ทำอะไรไม่ถูกใจอีกฝ่ายหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความเจ็บปวดขึ้นนะครับแล้วก็มีปากมีเสียงกันค่อนข้างจะใหญ่โตพอสมควรเหมือนกันนะครับแต่ยังดีนะครับที่มันยังเป็นแค่ความเจ็บนะครับยังไม่ถึงขั้นพังทลายนะครับเพราะว่ามีพลังแห่งการปรับความเข้าใจกันขึ้นมาด้วยนะครับหนึ่งไม้เท้าเนี่ยหมายถึงการให้อภัยและการคืนดีกันนะครับ10ดาบปักหลังแน่นอนนะครับการทะเลาะความเจ็บปวดนะครับความรู้สึกเหมือนโดนหักหลังนะครับไม่ว่าคุณหรือคู่ของคุณเนี่ยไปทำอะไรมานะครับแล้วไม่บอกคนรักนะครับแล้วคนรักมันจับได้โอ้โหอันนี้ไม่ดีมากๆเลยนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับยังดีนะครับที่มีหนึ่งไม้เท้าขึ้นมากำกับนะครับแปลว่าถึงจะมีปากเสียงอะไรก็รุนแรงแค่ไหนนะครับแต่จะจบกันที่อ่ะโอเคให้โอกาสซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นฝ่ายคุณไปทำอะไรไม่ดีมานะครับรีบชิงบอกก่อนเลยสารภาพก่อนนะครับถ้าเขาไปรู้เองเนี่ยโอ้โหรับรองว่าอาจจะบานปลายนะครับแต่ถ้าเขาเป็นฝ่ายทำนะครับอันนี้คุณก็ต้องดูดีๆเลยนะเพราะว่าการที่จะให้อภัยคนเนี่ยคุณก็ต้องดูว่าเขาพร้อมจะปรับปรุงแก้ไขจริงหรือเปล่านะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ไปกันได้ต่อนะครับแต่อย่างไรก็ตามให้ระวังนะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยจะถูกใจซึ่งกันและกันขึ้นมานะครับแต่พอเข้ากลางเดือนนะครับเอ้ามันยังมีความแข็งขืนกันอยู่นะครับแต่ความรักของคุณจะอยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงขึ้นนะครับสำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับฝ่ายที่ทำผิดมาเนี่ยก็อาจจะต้องง้อหน่อยนะครับเพราะว่าฝ่ายที่เขา โดนกระทำอ่ะเขาก็เจ็บเขาก็อาจจะมีท่าทีที่แข็งบ้างอะไรบ้างนะครับก็จะมีภาพของการที่พลังแห่งการบังคับการแข็งขืนการอะไรเป็น Queen of Swords เหมือนกันนะครับแต่ก็ยังมี Queen of Wands ขึ้นมากำกับนะโอ้ดวงความรักของคุณนี่จัดว่ามีพลังมาคานกันพอสมควรเลยนะครับมีทั้งพลังงานที่ดีพลังงานบวกแล้วก็พลังงานที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับมาคานกันแต่ก็ไม่ได้ลุกลามใหญ่โตกันต่อนะครับทะเลาะกันจบต้นเดือนก็จบแค่ต้นเดือนนะครับพอเข้ากลางเดือนกลับมาจูนกันได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็พอปลายเดือนนะโอ้ปลายเดือนนี่ถือว่าความรักของคุณจะสดใสเลยนะครับเรื่องที่ทำผิดทำพลาดก็ให้อภัยซึ่งกันและกันมี justice ขึ้นมานะครับ justice ก็เป็นพลังงานแห่งความซื่อสัตย์ความไว้วางใจนะครับแล้วก็มีความรุ่งโรจน์มีดวงดาวแห่งความหวังจุดประกายกับความรักคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มีเกณฑ์ด้วยนะครับ ถ้าหากว่าคุณเป็นฝ่ายทำผิดนะครับไพ่ออกมาบอกแล้วนะไปซื้อของขวัญมีรางวัลปรับจงปลอบใจให้กับคนรักสักหน่อยก็จะดีมากๆนะครับจะทำให้เขาเนี่ยอาจจะคลายความเครียดลงได้นะครับแต่ถ้าหากว่าเขาเป็นฝ่ายทำผิดเนี่ยคุณเตรียมรับได้เลยนะครับอาจจะมีรางวัลปลอบใจอาจจะแบบว่าพาไปกินข้าวมีซื้อของซื้ออะไรอย่างนี้ให้กันเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อเป็นการปรับจูนความสัมพันธ์นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับจะมีพลังงานแห่งความคิดมากอยู่นะครับอาจจะกังวลมากเกินไปนะครับว่าเขาจะไปทำอีกไหมนะครับซึ่งไม่ดีกับความรักความสัมพันธ์นะครับถ้าคุณให้โอกาสเขาแล้วเนี่ยก็ลืมมันไปซะนะครับจบแล้วคือจบนะครับอยู่กับปัจจุบันพอนะครับไม่ต้องไปกังวลว่าอนาคตมันจะผิดอีกไหมหรือจะพลาดอีกไหมนะครับหรือว่าถ้าเป็นฝ่ายเขาก็เหมือนกันนะครับถ้าเป็นฝ่ายเขาเป็นฝ่ายกังวลว่าจะอะไร ช่วงนี้คุณก็ต้องทำคะแนนนึกออกไหมครับถ้าคุณเป็นฝ่ายทำผิดนะคุณก็จำเป็นที่จะต้องให้เวลาเขาสักนิดนึงนะครับแล้วก็พยายามทำตัวนะครับใช้การกระทำนะครับเป็นตัวตอบนะครับไม่ต้องไปแก้ตัวเยอะนึกออกไหมครับเรายิ่งเราเป็นฝ่ายทำผิดนะไปอธิบายเยอะไปจินอะไรเยอะเขาก็ยิ่งคิดไปไกลนะครับเพราะฉะนั้นนะครับไม่ต้องพูดเยอะใช้การกระทำเป็นเครื่องทดสอบนะครับพิสูจน์ตัวเองว่าเราพร้อมจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงถ้าคุณเป็นฝ่ายทำผิดนะแต่ถ้าเขาเป็นฝ่ายทำผิดอันนี้คุณก็จำเป็นเหมือนกันนะครับที่ต้องดูการกระทำของเขานะครับไปคิดเองอะไรเองระแวงไปเองอะไรไปเองไม่มีประโยชน์อะไรนะครับคนมันจะทำผิดอีกมันก็ทำอยู่ดีนะครับดูการกระทำเลยเพราะว่าการคิดการระแวงนะครับมันจะทำให้คุณนะครับเครียดเองแล้วก็จะทำให้การงานการเงินอะไรทุกอย่างกระทบไปหมดไม่มีประโยชน์นะครับจบแล้วจบไปนะครับกลับมาอยู่กับปัจจุบันกลับมาดูการกระทำเขาตรงหน้านะครับมีการกระทำอันไหนที่คุณรู้สึกไม่โอเคอีกก็ ว่ากันไปเป็นเรื่องๆนะครับสำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับเขาก็มีเกณฑ์มีปัญหาเหมือนกันนะครับแต่ก็จะกลับมาคืนดีกันได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าคิดจะให้โอกาสให้อภัยกันแล้วก็ต้องให้อภัยกันจริงๆนะครับอย่าไปกังวลกับอนาคตอย่าไปยึดติดกับอดีตอย่าไปจมอยู่กับความผิดที่เขาเคยทำนะครับแล้วก็ขุดอยู่นั่นแหละอันนี้ไม่ดีอย่างแน่นอนกับความรักความสัมพันธ์นะครับเอาต่อไปนะครับมาดูคนที่มีคนคุยกันบ้างดีกว่านะครับคนมีคู่เนี่ยเขามีเกณฑ์มีปัญหานะช่วงต้นเดือนนะคนคุยเป็นยังไงมาดูกันนะครับขอ ดวงความรักของคนที่มีคนคุยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของคนที่มีคนคุย ชาวพุธกลางคืนด้วยนะครับ สำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับโอ้คนที่มีคนคุยนะเข้าเดือนมาสิงหาคมนะครับโอ้ความรักของคุณเนี่ยเหมือนจะไปกันได้ดีเลยนะครับมีการพยายามซึ่งกันและกันนะครับมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็น10ไม้เท้าเลยหรือทั้งสองฝ่ายเลยนะครับความสัมพันธ์ดูจะค่อยๆชัดเจนมากขึ้นนะครับเริ่มผลิดอกออกผลนะครับเริ่มมีการที่จะพยายามปรับตัวเข้าหากันนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งคนคุยที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนก็ตามนะครับแล้วก็มีภาพของการที่ พร้อมจะเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับพร้อมจะปรับทุกอย่างพูดง่ายๆนะครับเข้าหากันนะครับเพราะว่าอย่างที่หมอตุลพูดเอาไว้ในช่วงเปิดคลิปนะครับการปรับตัวเข้าหากันเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับแต่นะครับผมปัญหามาในช่วงกลางเดือนนะครับแม่ความสัมพันธ์ที่เหมือนจะดีขึ้นนะครับท่าทางชาวพุธกลางคืนเนี่ยไปเจอกับพวกที่ชอบยึดติดกับอดีตนะครับพวกที่ชอบทำใจสมองส่วนอะมิกดาล่านะครับก็คือไม่ยอมปล่อยกับคนเก่าๆกับความหลังครั้งเก่าๆหรือในบางครั้งเนี่ยอาจจะไปยึดติดกับสิ่งที่คุณทำอดีตของคุณก็เป็นไม่ได้นะยึดติดกับอดีตฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้ไม่เห็นคุณค่านะครับของสิ่งที่มีอยู่ปัจจุบันนะครับแล้วก็เกิดความลังเลขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับเหมือนจะเปิดใจได้แล้วนะในช่วงต้นเดือนเอากลับมาปิดอีกซะอย่างนั้นนะครับสำหรับชาวพุธกลางคืนโอ้โหคุณท่าทางจะเจอกับคนสายแข็งเหมือนกันนะครับที่พร้อมจะปิดพร้อมจะเปิดแล้วก็เอาแน่เอานอนไม่ค่อยจะได้เอาซะเลยนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับโอ้โห ระวังให้ดีเลยนะครับคนเก่าๆของเขานะครับอาจจะย้อนกลับคืนมานะครับนี่แหละครับเป็นสาเหตุนะที่ทำให้เขาเกิดความลังเลนะเพราะว่ามีพลังของ6ถ้วยขึ้นมานะครับแล้วก็พลังแห่งความแข็งขืนนะครับโอ้มีพลังงานเอาพูดตรงๆเลยนะว่าไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับดูเหมือนจะดีนะในช่วงต้นเดือนนะดูจะชัดและแต่กลางเดือนเอากลับไปอะไรอีกขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับก็เป็นไปได้นะครับที่ อาจจะมีคนรักเก่าของเขานะครับหวนคืนกลับมานะครับหรืออาจจะเป็นฝั่งคุณก็ได้นะอาจจะไม่ใช่ฝั่งเขาอย่างเดียวก็เป็นไปได้นะครับคนรักเก่าของคุณเนี่ยอาจจะอยากจะกลับมาขอคืนดีก็เป็นไปได้นะครับสำหรับคนคุยนะมันก็เลยเกิดความรู้สึกลังเลขึ้นมาอาจจะเกิดที่ฝั่งคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับว่าจะเอายังไงดีนะกับคนคุยคนนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับ คุณนะครับเตรียมตัวเลยนะครับมีพลังงานแห่งคนเก่านะคนคุยนะอาจจะย้อนคืนกลับมานะครับแล้วก็ อาจจะหรือไม่นะครับมันตีได้หลายทางมากเลยนะเพราะไพ่ของคุณเนี่ยมันมีพลังงานทั้งบวกทั้งลบเข้ามาเลยนะครับก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่คนคุยของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนรักเก่านะครับหรือว่าอาจจะเป็นคนที่มีภาพลักษณ์เหมือนคนรักเก่าก็เป็นไปได้นะครับมันก็เลยเกิดความรู้สึกที่ปั่นป่วนเกิดขึ้นนะครับอาจจะมีพลังงานของความหลังครั้งเก่าเข้ามานะครับในเดือนนี้นะสำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับแล้วก็อาจจะทำให้คุณต้องเจ็บปวดทำใจไว้สักนิดนึงเหมือนกันนะครับกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เหมือนกันนะครับแต่ก็มีเกณฑ์ที่ถ้าคุณจะไปต่อคุณก็ต้องให้อิสระให้ทางเลือกเขาเหมือนกันนะครับคุณจะไปเร่งรัดตัดสินเขาไม่ได้เลยนะครับเพราะตอนนี้ถ้าทางคนคุยของคุณเนี่ยจะเริ่มปั่นป่วนแล้วนะครับจะเริ่มปั่นป่วนแล้วอาจจะไปยึดติดกับอดีตอาจจะมีคนเก่ากลับมานะครับมันก็เลยมีท่าทีของ5ดาบที่แข็งขืนขึ้นมาซะอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งคุณก็เหมือนกันนะถ้าหากว่ามี คนรักเก่าเข้ามาเนี่ยคุณอาจจะเริ่มปั่นป่วนแล้วเช่นเดียวกันนะครับเริ่มปั่นป่วนแล้วอยากจะมีอิสระว่าเอ้ยมันอาจจะมีทางเลือกนะถ้าคนที่คุณกำลังโฟกัสแล้วมันไม่ work สักทีเนี่ยคุณก็อาจจะกลับไปคืนดีคนเก่าก็เป็นไปได้นะครับอาจจะมีแต่จะมีพลังงานด้านนี้เข้ามาหาคุณนะแล้วก็ค่อนข้างจะแรงมากเลยนะเพราะว่ามีทั้ง5ถ้วยแล้วก็6ถ้วยขึ้นมาในเดือนสิงหาคมนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับคนที่มีคนคุยชาวพุธกลางคืนนะครับอย่าเพิ่งมั่นใจในความสัมพันธ์นะครับถึงแม้จะดูดีนะในช่วงต้นเดือนนะครับแต่ให้จับตาดูความสัมพันธ์นี้ให้ดีนะครับถ้ามีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเนี่ยคุณก็ต้องตัดสินใจดูนะครับว่าจะเอายังไงนะครับจะปล่อยให้เขาไม่ไหวแล้วกลับไปดีกับคนเก่าไปเลยหรือว่าจะไปต่อถ้าไปต่อคุณก็ต้องอดทนรอนะต้องให้ความสบายใจกับเขามากๆนะครับเพราะว่ามันยังอยู่ในสถานะที่ยังไม่ชัดเจนนึกออกไหมครับมันก็ยังไปแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของไม่ได้นะครับถ้าคุณไปแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเมื่อไหร่เขาปิดคุณแน่นอนนะครับเพราะว่ามีไพ่แห่งความมั่นใจ5ดาบขึ้นมาด้วยนะครับเอาเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับเดือนสิงหาคมนี้ชาวพุธกลางคืนก็ต้องจับตาดูความรักความสัมพันธ์กับความไม่ชัดเจนนี้กันต่อไปนะครับแหมก็เหนื่อยแทนเหมือนกันนะครับสำหรับชาวพุธกลางคืนนะเหมือนจะดีเหมือนจะดีแต่ก็ติดขัดอะไรบางอย่างเหมือนกันนะครับเอาต่อไปมาดูความรักคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงในเดือนสิงหาคมนี้นะครับสำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับขอดวงความรักนะครับ ของ ชาว พุธกลางคืนนะครับสำหรับคนโสดนะครับ ขอดวงความรักคนโสดนะครับ ของชาวพุธกลางคืนด้วยนะครับ โอ้สำหรับความรักความสัมพันธ์ของคนโสดนะเข้าเดือนมาเนี่ยมันก็มีภาวะของการที่ปิดปิดเปิดเปิดนะครับ คุณน่ะบางวันนะครับก็มีความรู้สึกกระตือรือร้นนะอยากจะมีความรักความสัมพันธ์นะครับแต่อีกใจหนึ่งก็มีความกลัวนะครับโอ้โหโดนพลังช่วงนี้ของคุณเลยนะทั้งคนคุยแล้วก็ทั้งคนโสดเลยนะครับโดนความหลังครั้งเก่าหรือโดนความไม่มั่นใจนะครับโดนสมองเนี่ยอะมิกดาล่าทำงานหนักมากเลยนะครับมันจะมีการใส่ฟิลเตอร์นะครับแล้วก็กลัวนะครับหวาดระแวงความรักไปหมดนะครับเหมือนกับว่าคุณอาจจะเคยโดนทำร้ายมาในอดีตก็เป็นไปได้นะครับแล้วทำให้คุณเนี่ยไม่ค่อยจะมั่นใจกับความรักความสัมพันธ์เอาซะเลยนะครับใครเข้ามาก็ระแวงจับผิดเขาไปหมดนะสำหรับชาวโสดนะครับจะเป็นพลังงานแห่งความระแวงพลังงานแห่งความจับผิดพลังงานแห่งความไม่มั่นใจนะแต่ในบางครั้งคุณก็อยากจะมีเหมือนกันนะครับเพราะมีก็มีพลังแห่งความกระตือรือร้นอันนี้เป็นพลังงานที่ขัดแย้งกันมากๆนะครับแล้วก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับที่อาจจะมีนะครับคนจากแดนไกลนะ Knight of Wands ขึ้นมาเนี่ยแดนไกลอีกแล้วนะครับหรือไม่ก็พวกแบบว่าทำงานอยู่ไม่ค่อยจะติดที่นะครับเข้ามาหาคุณก็เป็นไปได้นะครับแต่คุณก็ไม่ค่อยจะมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันยังมีอะไรที่ไม่ค่อยจะถูกใจคุณนักนะครับ ถึงแม้นะครับคนคนนี้นะครับจะมาดูแลคุณเป็นอย่างดีเลยนะคุณจะเจอกับสายดูแลเลยนะครับเข้ามาหาคุณเลยนะครับไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามนะครับถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็อาจจะเป็นผู้หญิงที่ถูกใจคุณมากๆนะครับแต่ก็อย่างว่านั่นแหละครับผมชาวพุธกลางคืนเนี่ยน่าจะเคยผิดหวังเคยสูญเสียเคยเจ็บปวดมันก็หวาดระแวงความหวาดระแวงคุณนี่สูงมากๆเลยนะครับมีทั้งตัว8ดาบแล้วก็มีทั้งตัว9ไม้เท้าขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับคุณก็จะรู้สึกค่อนข้างจะกลัวค่อนข้างจะเหนื่อยกับความรักนะแต่ใจหนึ่งคุณก็ถูกใจกับคนคนนี้ไม่ใช่น้อยเช่นเดียวกันนะครับโอ้โหพลังงานของคุณนี่กึ่งๆหมดเลยนะครับคุณรู้สึกนะว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะมาเป็นคนที่ มีเกณฑ์เจอเลยแหละสำหรับชาวโสดนะครับแต่คุณก็เหมือนกับจะไม่ค่อยมาจะมั่นใจสักเท่าไหร่นะครับใจหนึ่งคุณก็รู้สึกว่าคนคนนี้เหมือนฟ้าส่งมาให้นะครับมีความหวังความรุ่งโรจน์กับความรักแต่อีกใจหนึ่งมันมีพลังงานโอ้โหความยึดติดกับอดีตนี่สูงมากเลยนะครับไม่ว่าจะมาจากฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะครับแล้วก็มีพลังงานของตัว Devil Devil นี่หมายถึงว่าการความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับอารมณ์ที่รุนแรงหรือการเสพติดหมกมุ่นในเรื่องที่ไม่ค่อยจะดีนักนะครับหรือว่าความเป็น bad boy bad girl ไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะครับมันมีพลังงานด้านนี้เข้ามาด้วยนะครับมันก็เลยทำให้เปิดกันได้ไม่เต็มที่นะแต่นี่แหละครับผมอาจจะเป็นส่วนที่ทำให้คุณระแวงก็เป็นไปได้นะครับคุณเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักในตัวของคนคนนี้นะถึงแม้ว่าเขาจะดูเป็นคนแบบว่าดีดีอะไรก็ตามนะครับแต่อาจจะเป็นคนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวง่ายนะครับหรืออาจจะเป็นคนที่ แบบ bad boy bad girl พูดง่ายๆนะครับมีพลังงานแห่งสาย dark เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยค่อนข้างจะกลัวนะครับค่อนข้างจะกลัวแล้วก็ยังไม่เปิดใจเต็มที่นะแต่คุณก็รู้สึกว่ามันก็มีอะไรหลายอย่างนะครับที่เขาอะรู้สึกถูกใจคุณนะครับหรือไม่ก็ตัวคุณเองนะครับถ้ายังมีพลังด้านนี้อยู่นะพลังด้านสาย dark อยู่นะครับคุณก็ต้องลดตรงนี้ก่อนนะครับคุณถึงจะเปิดใจแล้วก็เปิดความสัมพันธ์ขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะไม่ใช่ว่าจะเป็นแต่ฝั่งเขานะครับ พลังอาจจะมาที่ฝั่งคุณก็ได้นะครับฝั่งคุณเนี่ยอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ยังไม่ค่อยถูกใจเขาสักเท่าไหร่นะครับกับคนที่จะเข้ามานะถึงแม้ว่าคนคนนี้จะโอ้โหดูแล้วถูกอกถูกใจมากเลยนะครับแต่พอจะเปิดความสัมพันธ์กันอ่ะเขาก็ให้คุณปรับ จูนในเรื่องตรงนี้ก่อนนะครับในเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณอาจจะยังมีความเป็น dark เป็น devil อยู่นะครับเป็นเสพติดหมกมุ่นกับอะไรบางอย่างที่ไม่ค่อยจะดูสู้ดีนักนะครับอะไรที่มันขัดแย้งกับศีลห้านั่นเองนะครับอาจจะเป็นสุรายาเมาหรือว่าอาจจะโกหกอะไรก็ตามนะครับผมที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับถ้าคุณวางตรงนี้ไปได้ความสัมพันธ์ของคุณก็จะดีเลยนะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งเขาก็เช่นกันนะครับคุณอาจจะไม่มั่นใจในเรื่องตรงนี้เขานั่นแหละครับผมแต่คุณก็เห็นความหวังนะเห็นรู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้เนี่ยอาจจะพัฒนาอาจจะปรับปรุงตัวเองแล้วก็กลายเป็นคนที่ดีสำหรับคุณได้เช่นกันนะครับสำหรับชาวพุธกลางคืนนะครับ แหมก็ถือว่ามีความหวังอยู่นะสำหรับชาวโสดนะครับแต่มันยังติดในเรื่องอะไรบางอย่างนะครับที่ยังทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยยังไม่สามารถที่จะจูนกันติดได้นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับมีเกณฑ์ที่คุณจะเจอคนถูกใจแน่นอนนะครับแต่ก็ต้องดูให้ดีๆก่อนนะครับดูให้แน่ใจก่อนแล้วก็ค่อยพัฒนาความสัมพันธ์จะดีกว่านะครับแล้วสำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบคำทำนายของชาวพุธกลางคืนเพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆของหมอตุลนะครับก็สามารถกดเข้าไปดูได้ในช่อง playlist นะครับหมอตุลได้ทำรวบรวมเอาไว้ให้แล้วนะครับดวงราศีนะครับดวงความรักตามวันเกิดนะครับ ดวงครึ่งปีหลังแล้วก็ดวงเนื้อคู่นะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลนะครับสามารถติดต่อมาได้ทางแอดไลน์ หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ถ้ามันเป็นประโยชน์กับท่านนะครับฝากกดติดตามช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงอย่างนี้ออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับสวัสดีครับผม